ผมชื่อนายอับดุลลอฮ์ยะพานะครับ สาขาการจัดการทั่วไป ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับจบจากวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ปัจจุบันเนี่ยประกอบอาชีพค้าขายนะครับ เปิดกิจการของตัวเองนะครับ และก็อีกงานสังคมก็คือดูแลเกี่ยวกับมูลนิธิ ซึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและศพยากไร้ ความประทับใจที่ได้เรียนวิทยาลัยชุมชนคือในด้านการศึกษาคือประสบการณ์ ความรู้ความสามารถที่ได้จากวิทยาลัยคือล้นหลวน เพราะว่าอาจารย์ที่เข้ามาเนี่ยล้วนแต่เป็นผู้มีประสบการณ์และมีความชำนาญการในเฉพาะด้านนะครับที่เราได้เรียนมา สิ่งที่ได้จากวิทยาลัยชุมชนคือประสบการณ์ร่วมงานสังคม การช่วยเหลืองานด้านจิตอาสาในการลงพื้นที่ต่างๆ จากวิทยาลัยชุมชนได้ประสบการณ์มากนะครับ และก็เป็นแรงบันดาลใจที่ผมทำงานอาสาจนถึงปัจจุบันนี้ ช่องทางที่เข้าไปศึกษาคือหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่เรามีเวลาว่างในช่วงว่างของเสาร์อาทิตย์ เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมเรียนศาสนาอยู่ และใช้เวลาว่างช่วงเสาร์อาทิตย์ในการเรียนรู้เพิ่มเติมในด้านวิชาสามัญ ความรู้ความสามารถที่เราได้จากอาจารย์เราสามารถใช้จริง เนื่องจากอาจารย์ที่เข้าสอนเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้าน และก็ผู้เรียนที่มาเรียนด้วยกันมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมภาษาและก็การอยู่ร่วมในสังคม กิจกรรมหลักๆนะครับที่เราเคยทำมาคืองานกีฬาสี งานกิจกรรมละศีลอด งานจิตอาสาลงในพื้นที่การพัฒนาชุมชน พัฒนาวัดตริกามัสยิด กิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่เราได้ร่วมทำก็คือประสบความสำเร็จ และก็ความร่วมมือของวิทยาลัยกับนักศึกษากับชุมชนดีมากนะครับ หลักวิชาการจัดการคือจะมีงานบัญชีอยู่ บัญชีเบื้องต้น เราสามารถมาทำอาชีพค้าขาย เราสามารถที่จะสรุปบัญชี จ่ายภาษีภาษีเงินได้นิติบุคคลธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนมาเบื้องต้นเราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนื่องจากร้านเราเป็นร้านเล็กๆในชุมชน แต่ว่าเรามีการจัดการจ่ายภาษี เราบริหารจัดการในการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ส่วนนี้ก็คือเป็นความโชคดีที่ผมได้ศึกษาต่อได้ศึกษาณวิทยาลัยชุมชน เพราะว่าผมมาเปิดกิจการหลังจากที่ผมจบมานะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยชุมชน โดยมีคณะอาจารย์ผู้อำนวยการนะครับ และอาจารย์ทุกๆท่าน ที่ ให้โอกาส ผมได้รับโอกาสอย่างมากในการเรียนวิทยาลัยชุมชนนะครับ